สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้วครับ ก็เข้าสู่เดือนกันยานะ ถือว่าเป็นเดือน ที่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่า เดือนกันยา ที่ราศีกันเนี่ยเป็นภพอริของชาวลัคนาราศีเมษ แต่อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะ รายละเอียดยังมีให้เยอะ ยังไงติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ ไลน์แอดที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ไลน์ แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท FASTTECT ดอท คอม Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ก่อนจะรับชมคลิปครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว อ่ะ ดาวย้ายครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระเกตยกเข้าสู่ราศีมิถุน เก้า กันยา พระเกตโยกหน้าดวงชะตา อันเนี้ยถือว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ดีนะ อ่า โยกหน้าดวงชะตาแสดงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาผูกโยงกับดวงชะตาลัคนาของท่าน เพราะดาวเกตคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ ดาวอาทิตย์ครับยกเข้าสู่ราศีกัน สิบแปด กันยานะ ฉะนั้นก่อนวันที่ สิบแปด คลิปดาวอาทิตย์ย้ายสุริยาเกษตราธิบดีติดตามกันไว้นะครับ รับรองว่าช่วงนั้นดีครับนะ แล้วก็เตรียมพร้อมกันในช่วงหลังวันที่ สิบแปด กันยาเป็นต้นไป ดาวพุธครับยกเข้าสู่ราศีกัน ยี่สิบแปด กันยาปลายเดือน แต่ดาวพุธย้ายมาแล้วดีครับนะ เพราะว่าดาวอริจะเป็นเกษตร อันนี้ก็เรียกว่าความเป็นอริจะหมดไป ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ายดีเหมือนกันนะ ฉะนั้นภาพรวมไม่ต้องกลัวนะครับ ภาพรวมไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ จะเป็นยังไงอามาติดตาม ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่สิงหา ยี่สิบเจ็ด สิงหา ดาวพระอังคารนั้นหนาโคจรเข้าสู่ภพอริ เห็นไหม คือช่วงเดือนกันยาเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่ดาวสำคัญต่างๆ เช่นดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งราศีกันเป็นภพอริ นี่ราศีกันเนี่ยเป็นภพอริ อริแปลว่าอุปสรรคปัญหา การแข่งขันการช่วงชิง มันเป็นภพที่บอกตรงๆนะสำหรับความเห็นของผม เป็นภพที่ ห้าสิบห้าสิบ ไม่ได้ดีไม่ได้ร้าย แต่ส่วนผมมองลึกลงไปอีกกว่านั้นนั่นคือ ชีวิตคนเรา ถ้าไม่เจออุปสรรคปัญหาความสำเร็จมันก็จะไม่มาครับ เพราะอุปสรรค อุปะแปลว่าใกล้ ศักก็คือสวรรค์ อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ อุปสรรคที่เข้ามามันเป็นสัญญาณเตือนว่าหลังผ่านอุปสรรคไปความสำเร็จจะยิ่งใหญ่ตามมา อ่าต้องมองมุมนี้นะมองมุมนี้แล้วจะมีกำลังใจสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ทีนี้ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารเนี่ย เข้าสู่เรือนอริ เข้าตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาเลยนะ จนยาวเลยเดือนกันยายนนี้ทั้งเดือนเนี่ยอยู่ที่ราศีกันเลย เพียงแต่ว่า ดาวอังคารเมื่ออยู่ที่ราศีกันจะมีตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจความหมายของดาวตัวตนของท่านเป็นมหาจักรกับความหมายที่เข้าสู่ภพอริ ความหมายมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ฉะนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวว่าอุปสรรคปัญหาเจอมาอีกแล้วเจอสิดีเพราะเจอแล้วมันจะได้สำเร็จ เข้าใจไหมแล้วดาวประจำตัวเป็นมหาจักรไม่ต้องกลัว ที่บอกบุกบันฟันโฉงเฉงอ่ะเพราะอะไรก็เพราะว่าตัวเรามีคุณค่าตัวเรามีความสามารถตัวเรามีกำลังมีพลังมาเต็ม นะท่องไว้สามคำเลยพลังพลังพลังนี่ในการที่จะเจออุปสรรคปัญหาบางทีอุปสรรคปัญหาเนี่ย มันอาจจะเป็นการแข่งขันก็ได้การสอบการประกวดการแข่งขันการช่วงชิงต่อสู้แล้วได้รับชัยชนะ นอกจากจะเป็นมหาจักรแล้วนะครับ นอกจากจะเป็นมหาจักรแล้วดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพอริยังได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ปัสสาวะนี่หมายถึงสัตว์ใหญ่สัตว์สี่เท้านะครับ ปศุสัตว์ปัสสาวะเนี่ยคำเดียวกัน ปัสสาวะ มีพระเคราะห์ภูมิภูมิคืออังคารครับ ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา แปลว่าอุดมครับ ดาวประจำตัวเป็นอุดมเกณฑ์ภพอริเป็นภพอุดมเกณฑ์พูดง่าย ลัคนาราศีเมษนะ แล้วก็พฤษภแล้วก็สิงห์สามราศีเนี่ยเป็นสามราศีที่ไม่กลัวภพอริ เพราะภพอริเป็นภพของอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าสมบูรณ์ครับ เวลาเจออุปสรรคผมถึงได้บอกไงว่าเจออุปสรรคปัญหาเนี่ย มันยิ่งดีเลย ราศีอื่นเจออุปสรรคปัญหาต่อสู้ฝ่าฟันสำเร็จโอเคอันนั้นเป็นไปตามครรลองของชีวิต แต่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ บวกพฤษภไปด้วยบวกสิงห์ไปด้วย เจอดาวอังคารเข้าภพอริปุ๊บเนี่ยโอ้โห สบาย กลายเป็นว่าสัญญาณแห่งความสำเร็จมาแล้วครับเพราะมันเป็นอุดมเกณฑ์กัมมะกูลอริเขา นะครับ อุดมแปลว่าสมบูรณ์ฉะนั้นสิ่งใดที่มุ่งหวัง การสอบแข่งขัน การประกวด การเขาเรียกว่า ดีเบตกัน แคนดิเดตในการช่วงชิงตำแหน่งและยิ่งช่วงนี้เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนถ้าท่านใดรับราชการจะรู้เลยว่าช่วงนี้นี่โอ้โหขวาขวิด <laughs> เพราะอะไรเพราะว่ามีการเกษียณกันเกิดขึ้นถูกไหมอ่ากันยาเนี่ยรู้แล้วว่าใครมันต้องเกษียณบ้าง แล้วดีไม่ดีตำแหน่งประกาศกันมาตั้งแต่สิงหากันยาแล้ว นะว่าคนต่อไปจะเป็นใครอันนี้ในระดับสูงนะ ส่วนในระดับเรียกว่าปฏิบัติการหรือในระดับผู้บริหาร อะไรชั้นต้นเนี่ย มันก็รอมาเป็นทอดๆอ่ะ ถูกไหมอ่าฉะนั้นท่านอยู่ในระดับไหนก็ตาม กันยานี้มีเฮครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะภาพรวมทั้งปีมันดี มันดีจากอะไรหนึ่งดีจากดาวพระเสาร์ครับดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรมาอยู่ภพลาภะกัมมะลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ เสาเข้าเรือนราหูราหูมาอยู่กับตัวท่านนี่ ดาวพฤหัสดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ นะโคจรมาทับลัคนาเป็นโกมุตเกณฑ์ แล้วดาวพฤหัสก็เป็นราชาโชค ดาวพฤหัสราชาโชคมาทับลัคนาราศีเมษ ตำแหน่งความยิ่งใหญ่ความสำเร็จ มาถึงตัว และมันเป็นปีที่ใช่ด้วย มันเป็นปีที่ใช่ด้วย เพราะพฤหัสจะอยู่ถึงเมษา พฤหัสจะอยู่ถึงเมษาสามสิบเมษา ซึ่งก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรย้ายนอกฤดูเนี่ยก็ช่วงเมษาอีก นะ ส่วนใครที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชน นะปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติตัวตนมีความตั้งใจก็ได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนไปเป็นลำดับ ทีนี้ ดาวศุกร์ ดาวการเงินของท่าน ดาวศุกร์ดาวการเงินของท่านมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงปลายเดือน สิงหาเนี่ยดาวศุกร์ก็โคจรกลับมาเป็นราชาโชค อยู่ที่ราศีกรกฎ การเงินเป็นราชาโชคเป็นไง นั่นแหละเงินเห็นเห็นหน้าปกมาที่โพสต์อ่ะ นะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามาก็มาเองเนี่ยอะไรมาเงินมาครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราชาโชค แล้วค่อยกลับมาที่ราศี กัน ยี่สิบแปดกันยาเรียกว่าเดือนกันยาเนี่ยนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยอยู่ยาวจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด พอยี่สิบแปดกลับมาอยู่สิงห์นี่กลับมาอยู่สิงห์แต่ก็ไม่ว่าจะอยู่กรกฎหรืออยู่สิงห์การเงินก็ถือว่าเดินดี อ่าปกติดาวการเงินถอยหลังอ่ะมันต้องทายว่าไม่ดีนะแต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะมันย้ายกลับมาแล้วมันเป็นราชาโชค อ่าแล้วก็ถูกธาตุด้วยดาวศุกร์เข้าธาตุน้ำแม่ธาตุน้ำเป็นราชาโชคโอ้โห ดีดีอย่างชัดเจนครับ ฉะนั้นการเงินก็กระเตื้อง การงานเหนื่อยหน่อยวิ่งเต้น บุกตะลุย สร้างผลงานประกวดแข่งขัน มีอะไรให้สู้ต้องสู้ไม่ว่าจะสนามไหนไม่ว่าจะเป็นการสอบเลื่อนขั้นไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าทดลองงาน นะหรือว่าอยู่ที่ทำงานเดิมมันไม่มีที่ที่แบบจะเติบโตอะไรเนี่ยถ้ามีโอกาส ซึ่งตั้งแต่สิงหาเป็นต้นมาเนี่ยนะมันมีโอกาสนะเกี่ยวกับงานใหม่นะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถ้าถ้าใครเป็นถ้าใครมี มีโอกาสเช่น มีข้อเสนอใหม่ ในงานใหม่ที่ใหม่เพียงแต่ว่าเรายังลังเลว่าดวงมันจะดีเปล่าวะไปดีเปล่าวะเงินเยอะกว่าเท่าตัวแต่ความมั่นคงอาจจะไม่เท่าที่เก่าอาจจะต้องเหนื่อยกว่าที่เก่าหรืออะไรเงี้ยนะใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ พิมพ์มา อ่าพิมพ์ กดหนึ่งมาพิมพ์เลขหนึ่งมาประมาณนั้น นะกดหนึ่ง แล้วก็บอกว่าจริงใช่มีงานเสนอเข้ามาใหม่ แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ นะมันดีคนละอย่าง เนี่ยตั้งแต่กลางสิงหามาเนี่ยกว่าที่ท่านจะชมคลิปเนี่ย จนถึงเดือนกันยาเนี่ยท่านท่านจะเจอเหตุการณ์พวกนี้ ก็ตัดสินใจเลย อันนี้แนะนำจากดวงชะตานะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจแบบส่วนบุคคลให้นะครับแต่ชาวลัคนาราศีเมษนะอะไรที่ใหม่ๆอ่ะลุยไปเลย เพราะว่าดาวเจ้าเรือน ปุตตะมันเป็นเกษตรอ่ะมันดีตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหา และก่อนวันที่สิบแปดกันยา ถ้ามีโอกาสมีสิ่งใหม่ๆมีข้อเสนอใหม่มีการ take offer อะไรใหม่ๆเข้ามา อันนี้เป็นผลดีต่อดวงชะตานะครับ ก็ลองตัดสินใจพิจารณาดู แต่ทางใหม่ที่เลือก ก็เหนื่อยกว่าเดิมอันนี้ต้องยอมรับ เพราะว่าพอเข้าเดือนกันยาแล้วเป็นไงดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพอริ สิบแปดกันยาดาวประจำตัวของท่านก็มาก่อนแล้ว <laughs> ดาวประจำตัวของท่านก็มาก่อนแล้วเพราะว่าดาวประจำตัวเข้าเรือนอริก็แปลว่าตัวเองมีความขัดแย้งในตัวเองด้วย เห็นไหม มันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไอ้สิ่งเก่าๆเราก็ เบื่อครึ่ง แล้วก็รู้สึกโอเคมันก็อยู่ได้ แต่มันก็อยากทดลองอะไรใหม่ๆ อยากคว้าโอกาสใหม่ๆของชีวิต ซึ่งมันมานะ โอกาสมันมา แล้วก็ ขออนุญาต ตรงนี้แนะนำว่า ลองดูไม่เสียหาย แต่อะไรที่มันสำคัญมากๆ เช่น เราอยู่มา สิบยี่สิบ ปีแล้วนะ ทิศทางเนี่ยอยู่จนถึงเรียกว่าอายุมากๆอ่ะไต่ไปทีละขั้นทีละขั้น หรือว่ามันตันก็ตาม แต่ว่าเงินเดือนมันยาวนานกว่า นะครับ กับที่ใหม่เสนอเข้ามาแบบโอ้โห แบบยากที่จะปฏิเสธ แต่อาจจะไม่มั่นคง เป็นลักษณะแบบนี้ ท่านก็ต้องวัด ตัดสินใจ ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตัดสินใจแทน แต่จะขอแนะนำเฉยๆว่า อะไรใหม่ๆมันมันมักจะดีอะแต่ว่าทิศทางใหม่ๆมันจะต้องเหนื่อยขึ้นต่อสู้มากขึ้น ถ้าท่านชอบรู้สึกว่าเฮ้ยยังยังไม่พร้อมยังรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ปลอดภัย ก็สามารถอยู่ที่เก่า แต่ถ้าเกิดว่าที่ใหม่แหมมันใช่มันท้าทายมันลุย มันเหนื่อยแน่ๆเลยแต่เงินมันเยอะมันน่าสนใจ ก็พิจารณาได้ครับ นะ เพราะ หนึ่งดาวประจำตัวอยู่ภพอริเป็นอุดมเกณฑ์ใช่ไหม ดาวอาทิตย์หลังสิบแปดกันยาโคจรมาอยู่ภพอริก็เป็นอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์คูณสอง ก็ปัสสาวะมีพระเคราะห์นะพุมอังคารศุกร์เกาะพระจันทร์พระจันทร์อยู่นี่ไม่เกี่ยวศูนย์ ศูนย์นี่ไม่ใช่เลขศูนย์นะอันนี้คือมฤตยูศูนย์นี่คือศูนย์ลิยะหรือสุริยะสุริยาก็คือพระอาทิตย์ เรือนดีทวีคูณกับมากูลอริเขาเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยดาวอังคารกับดาวอาทิตย์มาคูณสองเลย อุดมมาเกณฑ์ นะแต่มันเหนื่อยหน่อยต้องบอกว่าดาวประจำตัวเข้าภพอริ ดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆหมายถึงงานใหม่ ก็ตกอริแปลว่าอะไรงานใหม่มันก็ต้องเหนื่อยงานใหม่มันก็ต้องยากแต่ยากแล้วเป็นไงเป็นอุดมเกณฑ์คือนำความอุดมสมบูรณ์มาให้ครับ นี้บางคนบอกห่วงเรื่องเงินอ่าเรื่องเงินอย่างที่บอกดีครับเนี่ยตั้งแต่สิงหาตั้งแต่กันยา ดาวการเงินของท่านถือว่าเดินดีเดินปัง ใช้ได้อยู่ในตำแหน่งที่สวยงามอยู่ในตำแหน่งที่ดี ดาวการงานประสบผลสำเร็จชัดเจนครับดาวเสาร์ นะ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวดาวเสาร์อยู่ภพลาภะ งานประสบผลสำเร็จงานมี action งานคือชาวลัคนาราศีเมษอ่ะ อย่าไปหวังงานแบบนั่งโต๊ะเคาะเขียน ขูดขีดอะไรไปเรื่อยไม่มีครับ ส่วนใหญ่งานแบบออกภาคสนาม เดิน นะ ทำนู่นทำนี่ต่อให้ หน้าที่จะเป็นงานออฟฟิศงานประจำงานในสำนักงานก็ตาม แต่ก็ต้องเดินไปเดินมาเออสังเกตไหมเมษอะ เมษจะไม่ค่อยแบบนั่งอยู่กับหน้าคอมหรืออยู่กับหนังสืออยู่กับกระดาษแล้วก็ขีดเขียนไปเรื่อยๆพิมพ์ไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยถนัด จะถนัดก็เขาต้องไปนั่นแหละต้องเดินไปนู่นเดินไปนี่หยิบจับทำนู่นทำนี่คิดนั่งคิดนั่งคิดแล้วก็ออกไปคุยออกไปคุยแล้วก็กลับมานั่งคิดวางแผน อะไรลักษณะแบบนี้งานเป็น action น่ะชาวลัคนาราศีเมษอ่ะ จะต้อง action นะ ส่วนใหญ่นะอ่าแต่บางคนเขาก็ บางคนก็ต้องทำงานมันเลือกงานไม่ได้ถูกไหมงานมันก็ต้องมีทุกแบบทุกสไตล์อ่าอยู่ที่ดวงคนเพราะว่าอันนี้เราทายจากลัคนาแต่ดาวเนี่ยสิบดวงเนี่ยมันมีผลว่าดาวไหนเด่นสุด ชีวิตเราก็จะไปผูกพัน อะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้น ถ้าผูกพันกับดาวพุธมากหน่อยอ่าพวกนี้แหละก็คิดเขียนพูดอ่าน ผูกพันกับดาวอังคารก็โอ้โหออกแดดออกลม <laughs> ผูกพันกับดาวอาทิตย์เป็นไง โอ้ก็ต้องเกี่ยวกับคนมีอำนาจผูกพันกับดาวเสาร์นี่หนักหน่อยเกี่ยวกับคนหมู่มาก เกี่ยวกับ เลือกสวนไร่นาการเกษตรหรือเกี่ยวกับคนคนหมู่มาก คนยากไร้คนจนลักษณะแบบนี้ ใครที่แบบดาวเสาร์เด่นนะส่วนใหญ่มักจะเป็นต้องแบบเป็นไง คอยแบบรับเรื่องร้องทุกข์ <laughs> คอยคอยดูแลเป็นเขาเรียกว่าหน้าฟอนต์หน้างานนะเวลาประชาชนทั่วไปมาติดต่อลูกคงลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมาติดต่อมาอะไรเงี้ยเราต้องรับหน้าเสือเนี่ยถ้าผูกพันกับดาวเสาร์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่ะ ต่างกันคนต่างกันไปแต่ภาพรวมการงานดีครับทั้งปีความสำเร็จในยศตำแหน่งดีทั้งปี พอกันยานี้อย่างที่บอกครับช่วงปลายปลายสิงหามันมีข้อเสนอใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ของใหม่เป็นเรื่องยาก ของเก่า เราก็ต้องพิจารณาว่าเอ้ยมันสบายจริงไหมมั่นคงจริงไหม นะสำหรับคนเนี่ยผมเยอะเลยนะราศีเมษมามาปรึกษาว่าของเก่ากับของใหม่ มันเข้าอะไรเข้ามาใหม่ๆมันดีมากเลยแต่ว่ามันกลัวไม่มั่นคงเหมือนของเก่ามามันกลัวไม่มั่นคงเหมือน เขาเรียกว่าอะไรงานเก่า ได้น้อยแต่ได้นานได้ชัวร์กับของใหม่ได้เยอะ งานเหนื่อยงานหนักรับผิดชอบสูง แล้วก็ อาจจะแบบใช่ไหมเขาอาจจะแบบ จ้าง ปีต่อปีอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงตรงนี้ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองครับนะแนะนำว่าสิ่งใหม่ๆมันได้เปรียบกว่า นะแต่ว่าอันนี้เราต้องดูหน้างานชีวิตของเราว่าเหมาะกับแบบไหนเราเลือกชีวิตแบบไหนอันนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของท่านนะครับแต่ผมแนะนำเฉยๆว่าเอ้ยของใหม่เนี่ยมันมันมาแล้วอะตามดวงอะก็ลองลุยดูแล้ว ถามว่าลุยแล้วประสบผลสำเร็จไหมประสบผลสำเร็จนะดาวเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งสองดวงใช่ไหมแล้วยี่สิบแปดกันยาสุดท้ายครับตัวจบมาครับ ตัวจบมาตัวจบคืออะไรตัวจบคือดาวพุธดาวเจ้าเรือนอรินั่นเอง <laughs> นี่เจ้าเจ้าของบ้านมาแล้วเข้าใจไหมเออเจ้าของบ้านนี่คือดาวพุธถูกไหมยี่สิบแปดกันยาดาวพุธมาแล้วจ้าพุธเป็นอริ แต่อริเป็นเกษตร คำว่าอริเป็นเกษตรแปลว่าอุปสรรคสำเร็จหมดไปมีปัญหาปัญหาแก้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวในช่วง ปลายเดือนกันยาที่ดาวพุธโคจรเข้ามาเป็นเกษตรครับ เห็นไหม ทิศทาง ทิศทางมันไปทางนี้แหละ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาตั้งแต่กลางสิงหา นะ ลังเลอึดอัดคับข้องใจตัดสินใจไม่ได้ สุดท้ายตัดสินใจลุยไปข้างหน้าไปเสี่ยงไปตายเอาดาบหน้า เจองานหนัก เจองานรับผิดชอบสูง เงินสูง ลูกน้องก็ดื้อคนใหม่ๆเพราะอะไรเพราะเพราะดาวอาทิตย์มันเป็นดาวปุตตะ สิบแปดกันยาปุ๊บดาวอาทิตย์เนี่ยไอ้ดาวปุตตะแปลว่าลูกน้องบุตรบริวาร มันโคจรเข้าอริก็แปลว่าอะไร โอ้ยแปลว่าดื้อ แต่ดื้อแล้วมันมันดื้อแบบยังไงมันเก่ง เออมีความสามารถตรงนี้ท่านลองไปปรับเอานะเพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีกันมันเป็นอุดมเกณฑ์ไง พอเป็นอุดมเกณฑ์แปลว่ามันสำเร็จและดี เพียงแต่ว่าอาทิตย์อริปุตตะอริแปลว่า ลูกดื้อลูกน้องดื้อบริวารดื้อ ไม่เชื่อฟังและดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูอีกมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าปัญหามันก็คือความขัดแย้งมันตรงตัวอยู่แล้วในภพอริอะนะครับ อุปสรรคปัญหาแก้ไขการขัดแย้ง มันลุมอยู่ในภพอริเนี่ยสามดวงเลยนะเห็นไหม ฉะนั้นเรื่องราวในภพอริในการต่อสู้แข่งขันมันก็เยอะหน่อย ในช่วงกันยายน แต่พอปลายกันยาดาวพุธโคจรเข้ามาป๊บจบ ไอ้สิ่งที่มีปัญหาอะไรเนี่ยคุณเคลียร์จบลงตัว งั้นราศีเมษต้องบอกเลยครับสู้ สู้สถานเดียว ผมดูดาวดูดวงดูทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้ว ภาพรวมของปีมันดี ของเดือนนี้ ถือว่า บางคนเขาอาจจะมองว่าโอ้โหไม่ดีนะเหนื่อยหนัก อลิขึ้นชื่อว่าอลิมรณะวินาศเนี่ยกลัวกันนักกันหนา <laughs> แต่ผมบอกว่าโอ้ยอลิเนี่ยชอบเลยอะ เออนี่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะราศีอื่น ราศีอื่นอาจจะหนักหน่อย อ่าพฤษภกับสิงห์ยังพอไหวแต่เมษเนี่ยบอกเลยกลับร้ายกลายเป็นดีเข้าเรือนอลินี่ยิ้มหวานเลยโดยเฉพาะดาวอังคารดาวอาทิตย์เนี่ย เพราะมันเป็นอุดมเกณฑ์ครับ อุดมสมบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้น แล้วมัน confirm ด้วยตอนปลายเดือนที่ดาวพุธยี่สิบแปดกันยาโคจรเข้ามาเป็นเกษตร อริเป็นเกษตรแปลว่าอุปสรรคปัญหาจบจบในภายในสิ้นเดือน ดูดีเลย นะครับดูดีเลยแล้วโอกาสดีๆในชีวิตมันก็จะมาจากตรงนี้แหละสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรง ลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะชีวิตไม่มีอะไรเลยมันไปเรื่อยๆเลยอาจารย์ <laughs> ก็นี่ก็ถือว่าดีเพียงแต่ว่าเดือนกันยาอาจจะเจองานยากหน่อยการตัดสินใจอะไรยากหน่อยก็ว่ากันไปถ้าในกรณีของท่านที่ไม่มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนงานหรืออะไรนะ แต่แหมลองดูแล้วกันช่วงเนี่ยหลังสิงหาเนี่ยมันเริ่มมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมาแล้วล่ะก็ลองพิจารณาดูครับนะแต่ ภาพรวมทั้งปีดี เดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาส อุปสรรคปัญหาเนี่ยถือว่าเข้ามาเป็นโอกาสพอสำเร็จนะคือลัคนาราศีเมษจะเป็นราศีที่เจออุปสรรคอุปสรรคสำเร็จสำเร็จปุ๊บ ดี ดีคืออะไรมันไม่มันไม่เหนื่อยฟรีอ่ะ คุณเป็นราศีที่ไม่เหนื่อยฟรีใช่ไหม เวลาเจอปัญหา เครียด แก้ไข จบ แล้วได้รับสิ่งดีๆ กลับมาตอบแทน ถูกไหม อ่าลัคนาราศีเมษชีวิตจะเป็นอย่างเงี้ย เคยไหมล่ะอยู่เฉยๆได้ดูได้นี่ได้มาฟรีๆได้อย่างนั้น ยากครับ เมษเนี่ยอย่ามองเป็นทุกขลาภนะแต่ส่วนใหญ่มักมันต้องเจอพวกนี้ก่อนอะ เจอความท้าทายเจอการแข่งขัน เวลาได้อะไรเขาไม่ยกให้ครับเขาต้องท่านต้องไปแข่งขันท่านต้องไปช่วงชิง ท่านต้องไปต่อสู้ดิ้นรนเอามา แต่ความสำเร็จนั้นหนาที่ได้มาหอมหวาน แล้วมันจะต่อยอดไปถึงชีวิตอย่างที่บอกลัคนาราศีเมษแกะเนี่ย ทุกเช้ามันต้องปีนขึ้นภูเขา เพื่อไปกินเขาเรียกว่าอาหารที่มัน สดสะอาดหญ้าอ่อนที่มันอยู่บนยอดเขาอ่ะที่มันมีความชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์งั้นคนราศีเมษจะทะเยอทะยานต้องเอาสิ่งดีๆที่สุดเข้ามาในชีวิต แล้วสิ่งเหล่านั้นใครเขาจะให้ไม่มีครับ ท่านก็ต้องปีนขึ้นเขาไปไปเอา <laughs> ไปกินนะตกเขากลิ้งลงมาเอาขึ้นไปใหม่มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เมษเนี่ยไม่เข็ดหรอก ฉะนั้นชีวิตท่านชอบการต่อสู้การแข่งขันอยู่แล้วฉะนั้นจังหวะการแข่งขันการต่อสู้ มันจัดให้เลยในเดือนนี้ <laughs> พอจัดให้ในเดือนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวครับก้มหน้าก้มตาปีนเขาครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ขอให้พบความสำเร็จนะ ราศีเมษเนี่ยสัญลักษณ์ราศีเป็นแกะก็จริงนะแต่ในภาพบางภาพเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยมันจะเป็นแกะที่ยืนอยู่บนยอดเขาแล้วมีพระอาทิตย์กำลังขึ้นส่องอยู่ข้างหลังแสดงว่ามันเป็นช่วงเวลารุ่งเช้า อ่าเป็นเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นเป็นราศีแห่งการบุกเบิก ก็จงใช้ชีวิตไปตามราศี นะ เมษรักสบายเนี่ยมันมันไม่ถูกอ่ะ <laughs> มันไม่ถูกอ่ะใช่ไหมฉะนั้นชีวิตของท่านต้องทะเยอทะยาน สู้ดิ้นรนไปอยู่ข้างบนไปอยู่บนยอดเขา แล้วยอดเขามันมีสิ่งดีๆรอท่านอยู่อากาศก็สดชื่นอาหารก็บริบูรณ์ นี่เปรียบเทียบ สัญลักษณ์ราศีฟังเหมือนชีวิตของท่านน่ะต้องดิ้นรนไปสู่จุดที่สูง จากนั้นค่อยเป็นไง สบาย สบายเสร็จไม่นานอ่ะเดี๋ยวหาเรื่องลำบากใหม่เพราะอะไรมันยังมียอดเขาที่สูงขึ้นอีกท่านก็ปีนใหม่ปีนใหม่เนี่ยชีวิตจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับก่อนจากไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามแล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนและตอนนี้มีการสมัครสมาชิกแล้วนะสนใจก็ สมัครสมาชิกหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็กด Super Thanks ให้ด้วยเป็นการเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟแล้วแต่ศรัทธาครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ลัคนาราศีเมษกันยายนสู้ครับต้องสู้จึงจะชนะและจะเฮงและจะปังและจะรวยครับสวัสดีครับ